ขั้นตอนการกรอกข้อมูลทรัพย์ ประเภทบัญชีเงินฝากธนาคาร ผู้ใช้ระบบ Maker ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ให้ Maker คลิกเมนู จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เลือกเมนูย่อย บันทึกคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกัน หน้าจอลูกหนี้ หน้าจอผู้ให้หลักประกัน และหน้าจอผู้รับหลักประกัน ตามลำดับ โดยสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ไปที่คู่มือสื่อการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอ ผู้บังคับหลักประกัน ไม่ต้องระบุผู้บังคับหลักประกัน เนื่องจากไม่ได้นำกิจการมาเป็นหลักประกันค่ะ จากนั้นให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอ หลักทรัพย์ ให้ Maker เลือกข้อมูลทรัพย์สิน ที่เป็นประเภทบัญชีเงินฝากธนาคาร จากนั้นระบบจะแสดงหัวข้อบัญชีเงินฝากธนาคาร ให้ Maker คลิกเพิ่มรายการ ด้านขวามือของท่านค่ะ สามารถเลือกเงินฝากธนาคารได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกคือเพิ่มกลุ่มบัญชีเงินฝากธนาคาร โดยมูลค่าทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันของกลุ่มจะเป็นตัวกำหนด มูลค่าทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน ของทรัพย์สินภายในกลุ่มค่ะ วิธีที่ 2 คือเพิ่มบัญชีเงินฝากธนาคาร แบบแยกบัญชีค่ะ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกแบบเพิ่มบัญชีเงินฝากธนาคาร แบบแยกบัญชีค่ะ ระบบจะแสดงรายละเอียดบัญชีเงินฝาก จากนั้นให้ Maker กรอกรายละเอียดบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ท่านนำมาเป็นหลักประกันค่ะ โดยเลือกธนาคารเจ้าของบัญชีเงินฝาก เลือกชนิดประเภทบัญชีเงินฝาก ระบบจะแสดงชื่อบัญชีเงินฝากให้ และสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ค่ะ กรอกเลขที่บัญชีเงินฝาก จำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน โดยกรอกช่องมูลค่าตามสกุลเงิน หากอัตราแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินบาท ช่วงอัตราแลกเปลี่ยนจะเท่ากับ 1 บาท ถ้าเลือกสกุลเงินอื่น จะต้องระบุอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ จากนั้นให้ท่านนำเมาส์คลิกที่ว่าง1ครั้ง จะเห็นได้ว่าช่องมูลค่าตามสกุลเงิน และช่องจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน จะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะ จากนั้นให้ Maker เลือกข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินค่ะ โดยคลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่าน คลิกเลือกเจ้าของทรัพย์สิน Maker ต้องตรวจสอบชื่อบัญชีเงินฝาก ให้ตรงกับเจ้าของทรัพย์สินด้วยนะคะ และคลิกปุ่มบันทึกค่ะ หากนำบัญชีเงินฝากที่เป็นหลักประกันทางธุรกิจอยู่แล้ว มาเป็นหลักประกันอีกครั้ง ระบบจะขึ้นแจ้งเตือนเมื่อท่านคลิกปุ่มบันทึกค่ะ หากต้องการตรวจสอบให้กดยกเลิก และตรวจสอบได้ที่วันที่บุริมสิทธิ์ในสัญญาอื่นค่ะ จากนั้นให้ Maker ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง และคลิกปุ่มบันทึก และคลิกปุ่มตกลง เพื่อยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอหนี้ที่ประกันการชำระ หน้าจอเหตุบังคับหลักประกัน และหน้าจอผู้ชำระค่าธรรมเนียมตามลำดับ ท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ คู่มือการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และ Maker ได้ยืนยันการทำรายการ ส่งคำขอให้ Checker ตรวจสอบแล้ว จากนั้นให้ Checker ล็อกอินเข้าสู่ระบบ จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เพื่อตรวจสอบคำขอที่ Maker ส่งคำขอมาให้ตรวจสอบค่ะ ท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ คู่มือการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Checker ได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำคำขอของระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ประเภทบัญชีเงินฝากค่ะ